Exercise ต่อไปนะครับ เป็นการฝึกให้เรารู้จักกับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่เรา จะใช้หรือไม่ใช้ก็ไม่รู้แต่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันนะครับ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยคือกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนหน้านี้ตรงๆตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า rectus abdominis นะครับ โดยทั่วไปแล้วในการเคลื่อนไหวเราเนี่ยเราจะใช้กล้ามเนื้ออื่นๆ คือกล้ามเนื้อ external oblique internal oblique เป็นส่วนใหญ่ นะครับ วิธีหากล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ เอานิ้วชี้สองข้างตรงนี้นะครับน้องน้ำเดมอนไปด้วยนะครับ แตะไปตรงที่พุงที่ป่องที่สุดของเรานะครับตำแหน่งที่ตรงกับเข็มขัดนะครับ ที่เราใส่เข็มขัดพอได้ตำแหน่งแล้วก็ให้เลื่อนขึ้นมาข้างบนประมาณ 1 นิ้วเล็งๆไว้นะครับ ประมาณ 1 นิ้ว แล้วตำแหน่งที่เรากดลงไปเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เป็นของกล้ามเนื้อ rectus abdominis ตรงๆนะครับ มันจะมีอิทธิพลของกล้ามเนื้อข้างๆน้อยนะครับ เราจะได้ตำแหน่ง พอเราได้ตำแหน่งแล้วเนี่ย เราจะมาเรียนรู้อันที่หนึ่งก่อนก็คือ การเคลื่อนไหวใด ๆ ที่ไม่ใช้กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ อันที่หนึ่งพอแตะเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำท่าเหมือนกับถ่ายรูป say cheese นะครับดูปากน้องน้ำหน่อยนะครับ say cheese นะครับพอ say cheese เสร็จแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยทำงาน อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวที่เราไม่ต้องการนะครับ มือน้องน้ำยังอยู่กับที่อยู่กะตำแหน่งอยู่นะครับ วิธี ทำให้เรารู้จักเรียนรู้กับกล้ามเนื้อ rectus abdominis นะครับ ก็คือการทำอย่างนี้นะครับ แตะไว้ที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ เอาฟันบนกับฟันล่างกัดกัน กัดฟันบนกับฟันล่างนะครับ แล้วก็เอาลิ้นนะครับ ดันไปที่ ฟันของเราจากข้างในนะครับ ตอนแรกน้องน้ำหายใจเข้าไปลึกๆก่อน หายใจเข้าไปลึกๆนะครับ แล้วก็หายใจออกยาวๆ เอาลิ้นดันฟันไว้ด้วยนะครับ มัน ถ้าเกิดเราลองทำดูเราจะเห็นว่ามันจะมี pressure หรือว่ามันจะมีแรงดันกลับมาตรงที่นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมัดที่เราต้องการ นะครับ ลองทำสลับกันก่อนนะครับน้องน้ำโชว์ก่อนนะวิธีที่หนึ่งคือ say cheese น้องน้ำรู้สึกยังไงครับ
ชี้ มันเหมือนไม่ขยับ
มันเหมือนมันไม่ contraction นะครับกล้ามเนื้อที่เราต้องการมันไม่ได้ทำงานนะครับวิธีที่สองน้องน้ำหายใจเข้ายาวๆก่อน
ค่ะ
หายใจเข้ายาวๆนะครับ กัดฟันเอาลิ้นดันฟัน หายใจออกยาวๆนะครับ ถ้ากล้องซูมก็จะเห็นว่า มันก็จะมีการหดตัวซึ่งมันสังเกตได้ค่อนข้างยากนะครับ โอเคทำสลับกันนะครับสองสามรอบเราจะเรียนรู้ว่ากล้ามเนื้อมัดนี้แหละที่เราต้องการนะครับ